นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ขุรปุตตชาดก ชาดกว่าด้วยการทำตนให้ไร้ประโยชน์ ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้ถูกภรรยาเก่าโลมเล้า แล้วทรงตรัสซักถามภิกษุนั้น จริงหรือภิกษุได้ทราบว่าเธอกระสันอยากสึก
จริงพระเจ้าข้า
เธอกระสันอยากสึกเพราะเหตุอะไร
เพราะภรรยาเก่าพระเจ้าข้า
ดูก่อนภิกษุ หญิงนี้ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เธอ ไม่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เธอกำลังจะกระโดดเข้าไฟตาย เพราะอาศัยหญิงนี้ แต่อาศัยบัณฑิตจึงได้ชีวิตไว้ พระศาสดาตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธก ในอดีตกาล พระเจ้าเสนกะ ครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ครั้งนั้นพระเจ้าเสนกะเสด็จประพาสเมือง มีนาคราชตนหนึ่งกำลังเที่ยวจับเหยื่อบนบกกินอยู่ เด็กชาวบ้านกลุ่มหนึ่งผ่านมาเห็นก็เข้าใจว่าเป็นงูจึงช่วยกันเอาไม้ทุบตี
นี่แน่เจ้างู ตีให้ตายตีให้ตาย พวกเจ้ามาช่วยข้าตีมันหน่อยสิ
เจ้างูนี่ตัวใหญ่นัก คงลักขโมยกินไก่ชาวบ้านมาไม่น้อย นี่แน่ นี่แน่ ต้องโดนแบบนี้
พระราชาเสด็จไปถึงที่นั่นพอดี เห็นเด็กกำลังทำร้ายงูก็เกิดความสงสาร จึงรับสั่งห้ามไว้และให้ปล่อยมันไป
เจ้าหนู พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่นะ
พวกข้ากำลังตีงูนี่อยู่พระเจ้าข้า
พวกเจ้าอย่าได้รังแกสัตว์เช่นนี้ จงปล่อยมันไปเสียเถิด
ฝ่ายนาคราชเมื่อรอดชีวิตก็กลับไปยังนาคพิภพของตน
พระราชาองค์นี้เป็นผู้มีเมตตา สมควรที่เราต้องตอบแทนคุณ
ครั้นเวลาเที่ยงคืน นาคราชได้จำแลงตนเข้าเฝ้าพระราชาถึงที่บรรทม และได้มอบแก้วแหวนเงินทองให้พระเจ้าเสนกะพร้อมผูกมิตรภาพเป็นพระสหายกัน
ข้าพระองค์นำแก้วแหวนเงินทองเหล่านี้มาเพื่อตอบแทนที่ทรงช่วยชีวิตข้าพระองค์ไว้
นับแต่นั้น นาคราชก็มาเยี่ยมเยียนพระเจ้าเสนกะผู้เป็นสหายในยามดึกทุกคืน และได้มอบหมายให้นาคมารวิกานางหนึ่งผู้ไม่อิ่มในกามคุณมาประจำอยู่ข้างพระเจ้าเสนกะเพื่อคอยปกป้องดูแลพระองค์พร้อมกับมอบมนต์บทหนึ่งให้พระราชาไว้ใช้ในคราวไม่เห็นนางนาคตนนั้น
นาคมานวิกานางนี้ข้าพระองค์มอบหมายให้คอยดูแลปกป้องพระองค์ หากไม่เห็นนางเมื่อใดท่านจงร่ายมนต์นี้
อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าเสนกะเสด็จประพาสสวนหลวงพร้อมด้วยบริวาร ขณะลงเล่นน้ำในสระอยู่นั้น นางนาคเห็นงูน้ำตัวหนึ่งแล้วเกิดความใคร่จึงแปลงร่างเป็นงูเสพสมกันอยู่
ทำอะไรอยู่จ๊ะพ่องูรูปหล่อ มานี่สิข้ามีอะไรจะให้เจ้าดู
ฝ่ายพระเจ้าเสนกะเมื่อไม่ทรงเห็นนางนาคจึงร่ายมนต์ที่พญานาคราชสอนไว้
นางนาคมานาวิกาเจ้าอยู่ไหน สงสัยเราต้องร่ายมนต์ให้นางปรากฏตัวซะแล้ว
เมื่อพระราชาร่ายมนต์จบนางนาคก็กลายร่างเป็นมนุษย์กำลังทำอนาจารอยู่ทำให้พระเจ้าเสนกะทรงกริ้วใช้ซีกไม้ไผ่ตีนาง
นางนาคผู้ไม่รู้จักอิ่มในกาม ไม่รู้จักอดกลั้นใจเลย เจ้าต้องได้รับโทษแน่ๆ นี่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะหากท่านทำร้ายข้าเช่นนี้ข้าก็จะไม่ขออยู่ดูแลท่านอีก
นางนาคออกจากพระราชอุทยานกลับไปยังนาคพิภพด้วยความโกรธที่พระราชาลงโทษตน เมื่อมาถึงนาคพิภพก็เข้าเฝ้าพญานาคราช
เกิดเรื่องอะไร เจ้าถึงมาที่นี่ได้
พระเจ้าเสนกะ พระสหายของพระองค์เคี่ยนตีหม่อมฉันจนต้องหนีมา ดูรอยแผลพวกนี้สิเพคะ
น้อย พระเจ้าเสนกะ ทำร้ายคนของเราได้ เสียแรงที่เราเป็นสหายกันมา
พญานาคราชไม่ทราบความจริงที่เกิดขึ้น เพียงได้เห็นแผลของนางนาคก็โกรธ เรียกทหารนาคสี่ตนมา แล้วสั่งให้ไปทำลายพระที่นั่งบรรทมของพระเจ้าเสนกะ
พวกเจ้าทั้งสี่จงไปพ่นพิษทำลายพระที่นั่งบรรทมของพระเจ้าเสนกะเสียให้สิ้น
ทหารนาคทั้งสี่มาถึงห้องบรรทม หมายจะทำลายพระที่นั่งบรรทมเสียก็ได้ยินพระราชาตรัสเล่าให้พระราชเทวีฟัง ถึงเรื่องที่นางนาคมารวิกากลับไปยังนาคภพ ทหารนาคทั้งหลายได้ฟังดังนั้นก็กลับไปรายงานพญานาคราช
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เพราะเราฟังความข้างเดียว จนเกือบทำร้ายสหายเสียแล้ว
พญานาคราชรู้สึกผิดต่อพระเจ้าเสนกะจึงเสด็จมายังพระที่นั่งบรรทมของพระสหายเพื่อขอขมาแล้วได้ถวายมนต์ชื่อว่าสัพพรุตตชนะซึ่งเป็นมนต์รู้เสียงร้องของสัตว์ทุกชนิด แล้วจึงทูลห้ามไม่ให้พระเจ้าเสนกะมอบมนต์นี้แก่ผู้อื่นไม่เช่นนั้นจะต้องทรงกระโดดเข้ากองไฟสวรรคต
มนต์สัพพรุษชนนะนี้สำคัญยิ่งนัก ทรงอย่ามอบให้ผู้ใด ไม่เช่นนั้นท่านต้องสละชีวิตด้วยการกระโดดเข้ากองไฟ
ข้าขอรับคำท่าน
ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าเสนกะก็ทรงรู้เสียงสัตว์ต่างๆวันหนึ่งขณะที่พระองค์ประทับนั่งที่ท้องพระโรงเสวยของเคี้ยวจิ้มน้ำผึ้งน้ำอ้อยอยู่นั้นน้ำผึ้งน้ำอ้อยหยดหนึ่งและขนมชิ้นหนึ่งตกลงที่พื้น มดแดงตัวหนึ่งเห็นหยดน้ำผึ้งและขนมนั้นก็เรียกเพื่อนให้มากิน
พวกเราถาดน้ำผึ้งแตกหม้อน้ำอ้อยหม้อขนมคว่ำแล้วที่ท้องพระโรงรีบมากินกันเถิด
โอ้ยลาบปากรอบเย็น <laughs> มื้อนี้ได้ดินเนอร์อาหารพระราชา ว้าว อร่อย อร่อยอูมามิ
พระราชาทรงสดับเสียงร้องบอกของมดแดงแล้วก็ทรงพระสวน พระราชเทวีที่ประทับอยู่ใกล้ๆเห็นดังนั้นก็เกิดความสงสัยแต่ก็ไม่ได้ทูลถาม เมื่อพระราชาเสวยของเคี้ยวแล้วทรงสงสนานและประทับนั่งบนพระราชบัลลังก์ทรงได้ยินแมลงวันตัวผู้คุยกับแมลงวันตัวเมีย
ที่รักบรรยากาศแบบเนี้ยเรามาหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่านะ
คอยก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวพระราชาทรงลูบไล้ผงหอมแล้ว น้องจะเอาตัวไปคลุกผงหอมที่พระราชาทำร่วงไว้ น้องจะได้ตัวหอมๆยังไงล่ะจ๊ะพี่
ต่อมาเมื่อพระราชาทรงเสวยพระกยาหารเย็นอีกอาหารก้อนหนึ่งหล่นที่พื้นมดแดงทั้งหลายก็ร้องบอกกันให้มากินอาหารนั้น
พวกเราหม้ออาหารของพระราชาแตกแล้วรีบๆมากินกันเถอะเย้
ว้าวลาบปากรอบเย็น <laughs> อร่อยอร่อยแงบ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 
พระเทวีกลั้นความสงสัยเอาไว้ถึงสามคราจนเมื่อเวลาเสด็จขึ้นแท่นพระบรรทมกับพระราชาพระนางจึงได้ทูลถาม
วันนี้หม่อมฉันเห็นพระองค์หัวเราะถึงสามครั้ง พระองค์ทรงหัวเราะอะไรเพคะ
ไม่มีอะไรหรอกเจ้านอนซะเถิด
พระเทวีทรงรบเร้าจนพระราชาใจอ่อนจึงบอกเรื่องที่ทรงรู้มนต์ที่ทำให้รู้เสียงสัตว์นั้นพระนางจึงขอให้พระองค์ประทานมนต์นั้นให้
น้องหญิงหากพี่บอกมนต์นั้นแก่เจ้าพี่จะต้องตายนะ
หากพระองค์รักหม่อมฉันจริง ขอจงสละเพื่อหม่อมฉันเถิด
ด้วยพระตกอยู่ในอำนาจของสตรีพระราชาทรงตัดสินพระทัยว่าจะมอบมนต์สัพพรุตตชนนะแก่พระราชเทวีแม้จะต้องเข้ากองไฟก็ตาม คิดได้ดังนี้แล้วจึงเสด็จเข้าไปยังพระราชอุทยานด้วยราชรถ
น้องหญิงเอ๋ยเพราะพี่รักเจ้าแม้ต้องสละชีพพี่ก็ยอม
ขณะนั้นท้าวสักกะทรงตรวจดูสัตว์โลกอยู่ทรงเห็นเหตุการณ์นี้ จึงทรงดำริว่าจะต้องเตือนสติพระเจ้าเสนกะ พระราชาผู้โง่เขลาเพียงเพื่อสตรีแล้วถึงกับยอมตายเชียวหรือเนี่ยข้าต้องเตือนสติเจ้าซะหน่อยแล้ว ท้าวสักกะพานางสุชาดามายังสวนหลวงแล้วจำแลงตนเป็นแพะสองผัวเมียยืนอยู่ข้างทางที่พระราชาเสด็จผ่านแพะตัวผู้กำลังทำท่าทางเสพสมกับแพะตัวเมียอยู่ม้าเทียมรถพระราชาจึงพูดกับแพะนั้น
เจ้าแพะโง่ ไม่รู้จักอะไรควรทำในที่แจ้ง อะไรควรทำในที่ลับเลยนะ
เจ้านั่นแหละโง่ ถูกเชือดลัดคอไว้ เวลาเขาปล่อยเจ้าก็ไม่หนีไป แต่ข้าว่าพระเจ้าเสนกะเจ้านายเจ้าน่ะ โง่กว่าแกซะอีก
เจ้าว่าข้าโง่ข้าก็รู้ แต่พระเจ้าเสนกะโง่ยังไง
ไม่โง่ได้ยังไง ยอมตายเพื่อสวดมนต์ให้พระเทวี สุดท้ายตัวเองก็จะตายไม่มีภรรยา ข้าถึงว่าโง่ยังไงล่ะ
พระเจ้าเสนกะได้สดับคำที่แพะและม้าสนทนากัน จึงตรัสถามแพะว่าควรทำเช่นไร
เจ้าแพะเอ๋ย ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงบอกมาว่าข้าควรทำอย่างไรกัน
มหาราชไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่รักเท่าชีวิตของตน ท่านไม่ควรให้ตนพินาศ ไม่ควรละทิ้งยศศักดิ์เพราะคนรักอย่างเดียว
แพะนั้นพูดกับพระเจ้าเสนกะแล้วก็แสดงตนเป็นท้าวสักกะให้พระราชาทราบ
ข้าพระองค์ได้ตอบตกลงไปแล้ว จะทำอย่างไรดี
มหาราช พวกท่านทั้งสองจะไม่เป็นอะไร ถ้าพระองค์บอกว่าหากจะเรียนมนต์ต้องถูกเฆี่ยนตีเป็นข้ายกครู นางก็จะไม่เรียนเอง เมื่อพระราชาเสด็จกลับเมืองแล้ว จึงรับสั่งให้พระเทวีเข้าเฝ้า แล้วตรัสบอกตามที่ท้าวสักกะบอก
น้องหญิง หากเจ้าจะเรียนมนต์นี้ เจ้าต้องเสียค่ายกครูด้วยการถูกเฆี่ยนหนึ่งร้อยครั้ง เจ้าจะยอมหรือไม่
เพื่อมนต์วิเศษนี้ น้องยอมให้เฆี่ยนเพคะ
เมื่อพระเทวีก็รับคำยินดีให้เฆี่ยน พระองค์จึงรับสั่งให้ทหารเพชฌฆาตเฆี่ยนหลังพระเทวีด้วยหวายหนึ่งร้อยครั้ง พระเทวีพอถูกเฆี่ยนไปเพียงสามทีเท่านั้น ก็ทนไม่ไหวไม่ต้องการเรียนมนต์อีก นับแต่นั้นมาพระเทวีก็ไม่กล้าเอ่ยปากขอเรียนมนต์อีกเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว เจ็บเหลือเกิน น้องไม่เรียนมนต์นั่นแล้วเพคะ
พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลาย ในที่สุดแห่งสัจธรรม ภิกษุผู้กระสันอยากสึก ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วทรงประชุมชาดก พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุผู้กระสันอยากสึกในบัดนี้ พระราชเทวีเป็นภรรยาเก่าของภิกษุนั้น ม้าเป็นพระสารีบุตร ส่วนท้าวสักกเทวราชเป็นเราตถาคตฉะนี้แหละ